สบายดี ทุกคนน้องในไทยลาวสวัสดีครับ พบกับบาวลาวอีกเช่นเคยมันนี่อยู่ถนนลาดพร้าว แบบรถแบบถนน เขาเฮ็ดทางรถไฟฟ้าเสร็จแล้วเขาก็มาเฮ็ดถนนแบบเรียบแล้วพี่น้องเอ้ยเรียบกริบแล้วพี่น้องครับ เดินทางสะดวกสบายแล้วถนนลาดพร้าวบ่คือเก่า ความสวยงาม กว้างขวาง กว่าเก่าครับ แล้วก็ถนนนี่เรียบ เรียบกว่าเก่าครับลาดยางใหม่เฮ็ดใหม่หมดเลยตั้งแต่ รถไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ความสวยงามอลังการครับพี่น้องครับนี่คือ ถนนลาดพร้าว บ่าวลาวจะเดินทางมุ่งหน้า กลับบ้านครับ โอ้โหนี่คือประเทศไทยพี่น้องครับทางทางอัน ที่เขาสร้างรถไฟ รถไฟฟ้าเสร็จแล้ว ข้างล่างเขาก็คือปรับปรุงใหม่หมดเลยครับ สะอาดสะอ้านงามตาปลูกดอกไม้ดอกไรพี่น้องเอ้ย ถนนนี่ไม่ บ่มีหลุมมีบ่อครับ สร้างเสร็จ แล้วแล้วแล้วก็ข้างบนรถไฟฟ้าสร้างเสร็จแล้วเขาก็มาปรับปรุง ถนนข้างล่างต่อครับ ถือว่าสุดยอดดีพี่น้องครับ นี่แหละครับอลังการงานสร้างของเมืองไทย แต่ละหม่องแต่ละบอนโอ้ยเห็นแล้วกับ แปลกตา อดใจบ่ไหวก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายพี่น้องในเบิ่งในชมกันครับ โอ้ยบรรยากาศครึมๆพี่น้องครับฝนที่ตก นี่บ่าวลาวเดินทางกำลังกลับไป บ้านครับกลับไปบ้านพักครับ แถวลาดกระบังบุละ ก็เลย เห็นทางผ่านนี่ก็คือขี่มาทางผ่านนี่ทางลาดพร้าวพี่น้อง ก็ก็เห็นก็เออเส้นทางน่าสนใจครับ นี่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองแม่นบ่พี่น้อง สกายวอล์ก ย่างขึ้นอันนี้ ทางสถานีรถไฟ สุดยอดดีพี่น้องครับ นี่รถไฟแยกภาวนา เออแยกภาวนา อุ้ยคุณนะ เบิ่งท่อน้ำประปาพี่น้องเลย ท่อน้ำประปาใหญ่ครับ บ่ได้มาดนแล้วพี่น้องเส้นนี้คือว่ามีรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อก่อนบ่ล่ามานี่ยัง ถนนก็ยังเป็นแบบรถติด เดี๋ยวนี้สร้างรถไฟฟ้าละเฮ็ดถนนใหม่แบบ อ่าเรียบร้อยแล้วครับก็เลยถนนหนทางสะดวกสบายอยู่พี่น้อง ก็ถือว่า เอาท่าอยู่ นี่ฮอดโชคชัยแยกโชคชัยสี่ครับ แยกโชคชัยสี่แล้วพี่น้องครับ สถานีรถไฟฟ้า โชคชัยสี่ อันนี้เส้นทางนี่ก็ไล่คนขับคือกันเด้อพี่น้องเส้นทางรถไฟฟ้าเส้นนี้ ไร้คนขับ ต่อไปก็บ่มีคนขับแล้วพี่น้องรถไฟ บี ที ออก บี ที เอส อาจจะบ่มีคนขับอีกต่อไปพี่น้องอาจจะเปลี่ยนใหม่ครับ เมืองไทยพัฒนา ไปเรื่อยๆถ้าพัฒนาตลอดเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับบ่มีวันหยุดครับ เบิ่งเส้นทางแต่ละเส้นทาง ปรับปรุงใหม่หมดเลยฟุตบาทกำลังปูครับ สุดยอดอีหลี นี่แหละการพัฒนา บ่แม่นว่าที่ พัฒนาคนละแบบครับมันบ่แม่นมันต้องพัฒนาแบบเดียวกันหมดล่ะประเทศใดประเทศใดก็สร้าง มันต้องมีโครงสร้างพื้นฐาน มีถนนดีๆ ฟุตบาทดีๆ ให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรมีสะพานลอยข้าม ตลอดเส้นทางหม้องใดชุมชนหลายๆ เออคันบ่มีคน คันคันบ่มีชุมชนหลายๆกันก็ยังมีเลยพี่น้องอยู่เมืองไทยนี่สะพานลอยหลายโพด นี่ละก็เอิ้นการการพัฒนาบ่แม่นว่าพัฒนาคนละแบบครับ พัฒนารอบด้านมันก็ต้องไปพัฒนานำกัน พัฒนานำกันเหมือดส่วนถนนหนทางเส้นทางไฟฟ้าไฟหยังเขาเหมิดฮอดบ้านฮอดซอง นี่ละเขาจังเอิ้นว่าพัฒนาบ่แม่นว่า พัฒนาคนละแบบเลยเป็นข้ออ้างคำเว้าของ คนลาวบางกลุ่มในเมืองลาวครับผม บ่อยากเปรียบเทียบแต่ว่าพัฒ ก็อยากให้ฮู้ว่าการพัฒนามันก็ต้องพัฒนาไปนำกันบ่แม่นพัฒนาคนละแบบครับ พัฒนาคนละแบบหมายถึงว่า ถ้าถ้าถ้าบ่พัฒนาเลยก็แสดงว่า พัฒนาคนละแบบแสดงว่าถนนหนทางนี่บ่พัฒนาเลยก็แสดงว่า ด้อยพัฒนา <laughs> ก็แล้วกันครับพี่น้องเอิ้นว่าด้อยพัฒนาครับ บ่ได้ว่าพัฒนาคนละแบบดอก บอกง่ายๆว่าด้อยพัฒนา นี่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล่นไปแล้วพี่น้องพายบ่ทัน คาตาโม <laughs> ปุ่นฟังปุ่นก็ อู้ นี่แหละครับประเทศที่พัฒนาด้านรอบๆด้านโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทาง รถไฟฟ้ารถ มีหยังมีทุกเส้นทุกสายพี่น้องเดี๋ยวนี้ รถไฟฟ้านี่ลาดพร้าวก็มีแล้ว บ่ว่าสิแจ้งวัฒนะหรือสิไปทางใดโอ้หลายหม่องหลายบอนหลายสายพี่น้อง นับบ่ถ้วนดอกจักสายสีใดสีใดเนี่ย หลายสีโพดรถไฟฟ้า จำบ่ได้ดอกครับหลายเส้นหลายสาย อุ้ยพี่น้องครับ นี่ เขาแบบสร้าง อลังการงานสร้างพี่น้องยาวแนมเบิ่งไกลๆยาวเห็นหลังคาเห็นหลังคาสถานีรถไฟ โล่งๆบัดนึง สุดยอดกัน คมนาคม ที่สะดวกสบายสัญจรไปมา ให้ประชาชนได้สะดวกสบายครับหรือว่า นี่แหละการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐาน อันดับแรกเลยก็คือการถนนหนการการมีถนนหนทางดีๆครับการคมนาคมการสัญจรสะดวกสบาย อันดับแรกอันดับต้นๆเลยล่ะครับการพัฒนาประเทศที่พัฒนาไปไกลได้ เพราะฉะนั้นก็ อย่าว่าพัฒนาคนละแบบครับมัน ทั่วโลกพัฒนาแบบเดียวกันหมดว่าง่ายๆซะ มันก็ต้องมีถนนหนทางมีรถไฟ มีการคมนาคม ที่ดีครับ ก็อยากให้เมืองลาวพัฒนาไปพร้อมๆกับ พัฒนาไปพร้อมๆกันครับกับเมืองไทยครับ บ่ได้ว่าสิเว้า บุรีหรอกครับบ่ได้เว้าบุรีบ่ได้ คิด คิดว่าสิ เว้าใส่ผู้ใดเพียงแต่ว่าเปรียบให้อยากให้ เมืองลาวพัฒนาไปพร้อมๆกันครับ ตามก้นตามหลังเมืองไทยไปนำกันครับ บ่อยากให้คิดว่า เป็นการเว้าเพื่อประชดนะครับ เป็นการเว้าเพื่อบุหรี่หรือหยังกระซาง คือว่าต้องการอยากเห็นเมืองลาว พัฒนาครับ สิ่งปลูกสร้างสิ่ง โครงสร้างพื้นฐานลำดับแรกๆก็คือถนนหนทางก่อนครับพี่น้อง ก็สิเปรียบเทียบใส่ไทยมันเปรียบบ่ได้อยู่แล้วพี่น้องครับคนละแบบครับ เพราะว่าประเทศไทยเขาพัฒนาไปไกลแล้ว เพราะฉะนั้นเฮ็ดจังไดเฮาที่ ประเทศที่พัฒนาได้ ตามเขาไปก็ต้อง มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีครับแล้วก็ถนนหนทางนี่คือสะดวกสบายการคมนาคมที่ดี แล้วค่ะแล้วก็สิกลายเป็นการพัฒนาเองครับผม ฟ้าครึมๆเนาะพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังเว้าหลาย เท่าที่ผมเว้าไปแล้วครับคืออยากให้เห็น การเปลี่ยนแปลงอยากเห็น การพัฒนา อยากให้ลาว เดินตามหลังไป พร้อมๆกับไทยครับแต่ว่า บ่ถึงกับท่านไทยดอกแต่ขอให้ ตามหลังไทยไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน ก็กันคลิปหน้าเด้อ สบายดีสวัสดีครับ